ทองคำวิ่งหนี ราคาปรับตัวลงสูงสุด 1,150 บาท บาททองทำไมนักลงทุนต้องขายหนี มาพูดคุยกันเลย วันนี้ 15 พฤศจิกายน 2568 ตลาดทองคำไทย เปิดตัวด้วยการปรับราคาลงอย่างสูงถึง 1,150 บาทต่อบาททองคำ ทองคำ 96.5%จากราคาปิดตลาดเมื่อวานทำให้ราคาทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 63,600 บาท ต่อบาททอง และราคารับซื้ออยู่ที่ 61,443.48 บาทต่อบาททองส่วนทองแท่งขายออกที่ 62,800 บาท และรับซื้อที่ 62,700 บาท ขณะที่ Gold Spot อยู่ที่ 4,086 ดอลลาร์ต่อออนซ์ข้อมูลตามประกาศจากสมาคมค้าทองคำ https://www.goldtraders.or.th/ แต่ทำไมราคาทองคำถึงร่วงลงมากขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่สัญญาณ ไม่ลดดอกเบี้ย จากเจ้าหน้าที่เฟด Federal Reserve ที่ทำให้นักลงทุนกังวล และลดความคาดหวังในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ทำให้ราคาทองคำโลกปรับตัวลงกว่า 3% ในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ล่าสุดลดลง 1.82% ปิดที่ 4,095.16 ดอลลาร์ออนซ์และราคาทองคำตลาดโคแม็กส่งมอบเดือนธันวาคม ลดลง 2.24% ปิดที่ 4,100.40 ดอลลาร์ออนซ์ แล้วนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อตลาดไทยอย่างไร เมื่อตลาดหุ้นโลกเกิดการขายออกในวงกว้าง Sell off ทำให้เกิดการเรียกหลักประกัน Margin Calls นักลงทุนจึงต้องขายสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงทองคำเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง ซึ่งส่งผลต่อราคาทองคำในตลาดไทยด้วย แต่คุณคิดยังไง การปรับตัวของราคาทองคำครั้งนี้เป็นเพียงชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าในอนาคต มาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เลย อ่านข่าวการเงินอัตราแลกเปลี่ยน และราคาทองคำเพิ่มเติมได้ที่ https://moneyandbanking.co.th/category/new-day/money/